ครับสวัสดีครับผมนายกิตติศักดิ์ เข้าครองวันนี้ได้เอาพระสมเด็จวัดระฆัง ยุคปลายนะครับเป็นพระยุคปลาย เป็นพระของสมเด็จยันโตพรหมรังสีสุระฆังเป็นผู้ปลุกเสกเป็นผู้สร้างนะครับ แกะพิมพ์ถวายนะครับคือหลวงวิจารณ์นะครับท่านแกะพิมพ์ได้สวยมากนะครับ ท่านเป็นผู้ที่เป็นชาวจีนนะครับ เป็นพระพิมพ์หูเดียวนะครับมีหูเดียว ได้ลอกพิมพ์มาจากพระแก้วขาวนะครับแล้วก็มีหูด้านเดียวนะครับแล้ว ก็เป็นพิมพ์ ชายจีวรนะครับ พระ ครับพิมพ์เรียกว่าพระพิมพ์ชายจีวรนะครับ แล้วก็มีรอยนี้ครับรอยพับนะครับก็มีเส้น ขอบข้างนะครับชนตรงหัวไหล่นี้ครับแล้วก็มีขอบนี้ครับ แล้วพิมพ์จะคมคมครับดูคมความคมของพระครับ นะครับแล้วความเก่านะครับคมแล้วต้องเก่านะครับต้องออกเก่านะครับ ต้องออกเก่าไม่ใช่ออกใหม่นะครับแล้วหน้าอกนะครับต้องดูภาษาเรานะครับดูในดูรวบความรวบรวมแล้วว่าสวยครับแล้วก็มีร่องตรงนี้ครับนี่ครับในเอกลักษณ์ของพระของ แล้วก็พิมพ์ก็มี ออกมาสวยนะครับถือว่าสวยนะครับแต่นี้เจอคราบแผ่นไซส์ทับถมมากนะครับก็เลย ดูไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ลองดูพลิกดีครับนี่ครับดูความสวยครับต้องดูอย่างนี้ครับเกศทะลุซุ้มนะครับเกศทะลุซุ้มนะครับดูครับดูความสวยต้องพลิกดูครับนะพลิกดูครับดูธรรมชาตินะครับนี่ครับธรรมชาติดูความเก่านะครับ นี่ครับความเก่าธรรมชาตินะครับดูครับ นี่ครับนี่ครับ ธรรมชาตินะครับธรรมชาติเดี๋ยวเราจะขยายด้วยกล้อง 1000x กับ 1600x ให้ดูว่าพระองค์นี้ มีมวลสารอะไรบ้างนะครับ ตรงกับที่บันทึกไว้ในตำราหรือเปล่าครับเดี๋ยวลองทุกท่าน ชมนะครับ ครับ นี่นะครับเราลงขยายด้วยกล้อง 1000x นะครับเดี๋ยวเราลงขยายด้วยกล้อง 1600x อีกทีนะครับดูครับ ดูคราบตะไคร่นะครับมีตะไคร่ไหมครับ มีคราบราคราบตะไคร่ในซอกไหมครับเห็นไหมครับจะเกิดจากธรรมชาตินะครับ เกิดธรรมชาติคือพระเขาอายุมากนะครับ แล้วก็มีคราบแผ่นไซส์มีพระหักแตกพระกำแพงเนี่ยพระหักแตกอยู่ในซอกเลยครับนี่ครับ ดูครับพระยังธรรมชาติมีคราบมีหูข้างเดียวนะครับเอกลักษณ์มีหูข้างเดียวนะครับ เกศนะครับทะลุซุ้มเกศคมมากเลยครับดูครับ นี่มีพระหักแตกนี่ครับ นี่พระหักแตกครับพระกำแพงนะครับนี่พระหักแตกพระกำแพงนะครับ เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยนะครับดูคร่าวๆนะครับ นี่ดูไปคร่าวๆนี่กล้อง 1000x นะครับ นี่ครับมีลักดำนะครับพระองค์นี้เขา ปิดลักดำมาครับร่องดูนะครับเราจะมีคราบแผ่นไซส์มีลาเขียวๆครับคราบลาคราบตะไคร่ขึ้นมาธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับ ขึ้นมาธรรมชาติพระองค์นี้อาจจะโดนน้ำมาครับ นะครับดูครับ ดูครับธรรมชาตินะครับดูครับ ธรรมชาตินะครับ ดูความสวยนะครับพิมพ์สวยนะครับพิมพ์ของหลวงวิจารณ์สวยนะครับในบันทึกไว้ว่าเป็นพิมพ์ที่สวยที่สุดนะครับก็เรื่องจริงนะครับ ก็เรื่องจริงสวยจริงๆครับเพราะผมมีภาพยุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับแต่ว่าพุทธคุณมวลสาร ยุคต้นมวลสารเยอะมากนะครับนี่ครับอันนี้มีกระเทาะไปนะครับเห็นไหมครับพอเรากระเทาะไปเราก็เห็นมันเรื่องเหลืองในครับเห็นไหมครับนี่ครับเรื่องเหลืองอยู่ด้านในครับนี่ครับเรามีแขนซ้ายด้วยครับเรื่องเหลืองนะครับเรื่องเหลืองนั่นคือคงเป็นช็อกเหลืองนะครับนี่ครับ นะครับดูครับ สวยครับอันนี้เขา มีมวลสารอะไรบ้างนะครับมีเม็ดเน่าเม็ดอะไรครับพวกนี้เห็นไหมครับเราต้องดูให้ได้ให้หมดนะครับ เราดูแค่กล้อง 1000x เราก็เห็นได้แค่นี้นะครับเราต้องขยายด้วยกล้อง 1600x นะครับ ตามไปนะครับ ครับนี่นะครับเราขยายด้วยกล้อง 1600x นะครับเราก็จะเห็นนะครับ นี่ครับดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ ดูครับ จะสวยขนาดไหนครับดูครับเราดูพระเกศหลวงพ่อก่อนนะครับ ดูขยายนะครับปื๊ดปื๊ดนะครับ นี่เราเจาะดูครับคมไหมครับดูเนื้อครับ ดูเนื้อสวยมากครับมีคราบน้ำอ้อยเคี่ยวครับน้ำมันตังอิ้วนะครับสวยครับมีผ้าหักแตกพระกำแพงมีคราบลานะครับคราบลาเขียวๆไหมครับนี่ลาตะไคร่นะครับ มีคราบลาคราบตะไคร่ครับเห็นไหมครับธรรมชาตินะครับ เห็นไหมครับคราบลาคราบตะไคร่ธรรมชาตินะครับ นี่แหละครับคือพระสมเด็จแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ สวยมากครับดูครับ ดูครับในความลานนะครับดูครับ มีคราบลาคราบตะไคร่ขึ้นเกิดจากธรรมชาตินะครับ นี่ครับ นี่เขียวๆพวกนี้ครับครับคราบดินตักสิทธิ์ดินเจ็ดวงดินเจ็ดป่าทั้งนี้นะครับพวกนี้ครับสวยครับสวยมากครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นอันนี้คือดำๆยิบยับยับพวกนี้คืออะไรรู้ไหมครับแร่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับโผล่มาหายใจนั่นเลยครับเนี่ยเขาจะโผล่มาหายใจเต็มเลยนะครับดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าเขียวๆเลยครับ นี่ผงพุทธคุณทั้ง5นะครับนี่ครับนะครับนี่สวยๆเลยครับ มีทองครับหมูทองคำครับนี่ทองคำเม็ดทองครับนี่ครับ นี่เม็ดทองครับนี่เม็ดทองครับ นี่คราบดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าเขียวๆพวกนี้ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่านั่นเลยครับพวกนี้ นี่ครับ นี่เขียวๆพวกนี้ครับดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่านั่นเลยครับพวกนี้ คราบราคราบตะไคร่นั่นเลยครับพวกนี้ครับ นี่ครับนี่พระหักแตกพระกำแพงเจอคราบแผ่นไซทับถมนะครับเราดูเนื้อกันครับดูรั้วค่อยไปเก่าเก่าแล้วต้องมีมวลสารชัดด้วยนะครับดูครับ นี่ครับดูครับเราต้องดูให้ชัดเจนอย่างนี้ครับ นี่ดูเข้าไปข้างในมีคราบอะไรบ้างครับนี่ครับคราบดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่านะครับเขียวๆครับในรูนะครับอยู่ในรูในถ้ำนะครับไหมครับเห็นไหมครับสวยครับดูครับดูในซอกแขนนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับนี่ครับต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ คือเราไม่ต้องไปอันนี้กันครับเพราะว่า เพราะของลอกแบบทำไม่ได้ครับมันทำขึ้นมาไม่ได้ คือจากธรรมชาตินี่ทำไม่ได้นะครับไม่มีสิทธิ์เลยครับ พอใช้เคมีแต่งมันทำไม่ได้แล้วครับ ใช้น้ำยาทำนะครับ นี่จะเกิดธรรมชาตินะครับดูครับ ดูคราบตะไคร่คราบดินคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับขึ้นมาเป็นก้อนๆเลยครับ นี่คือธรรมชาติครับ น้อยองค์นะครับที่จะขึ้นมาขนาดนี้ครับ เนี่ยครับเนี่ยสวยมากครับ คราบลาคราบตะไคร่คราบดินศักดิ์สิทธิ์ดินเจ็ดโปร่งดินเจ็ดป่าคราบน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ นะครับดูครับพวกนี้ครับดำๆเงาๆพวกนี้ก็คือนี่ครับ ตามซอกตามมุมตามเหลือบพวกนี้เป็นพวกแร่เหล็กไหลผงไพดำ ขึ้นมาหายใจนะครับนี่ครับท่านนะครับแร่เหล็กไหลผงไพดำนั่นเลยครับนี่ครับ นี่ครับเงาๆพวกนี้ครับใช่หมดเลยครับ ดำๆเงาๆพวกนี้ใช่เนี่ยแร่เหล็กไหลผงไพดำทั้งนั้นเลยครับนี่ครับ เป็นเม็ดๆพวกนี้ครับนี่ครับ ครับดินเจ็ดโปร่งดินเจ็ดป่านี่ทองครับเนี่ยทอง เนี่ยทองนี่ครับทองครับ ทองก็คือทองเลยนะครับเม็ดช็อกเม็ดอะไรมีครบครับ นี่ครับดูครับดูความสวยครับ ครับดินเจ็ดโปร่งดินเจ็ดป่านะครับดูครับความเก่าขององค์พระนะครับ ดูครับสวยครับดูครับ ดูครับครับดินเจ็ดโปร่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่านะครับสวย ดูครับเม็ด สวยมากครับดูธรรมชาตินะครับต้องอย่างนี้ครับดูครับไหมครับมีคราบลาคราบดินเจ็ดโปร่งเจ็ดป่าเจอคราบแขนไซทับอีกทีครับเห็นไหมครับ เจอคราบแขนไซทับดูซูมมาดูครับเนี่ยซูมมาดูเลยครับเนี่ย 2000x เลยครับเนี่ยซูมมาดูใกล้ครับเห็นไหมครับเจอแขนไซทับนะครับ แขนไซทับนะครับดูครับดูแขนไซนะครับ ทับคราบดินเจ็ดวงดินเจ็ดป่าอีกทีนะครับต้องดูอย่างนี้ครับเห็นไหมครับนะครับจะได้เข้าใจกันครับเนี่ยดูง่ายๆครับ นี่เอาอย่างนี้เลยครับนี่สวยมากครับกดติดตามเยอะๆครับเผยแพร่เยอะๆนะครับอย่าไปเก็บไว้นะครับเพราะภาพนี้ไม่ค่อยได้เอาลงให้ดูบ่อยนะครับ ภาพนี้อยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับอยู่ในพิพิธภัณฑ์นะครับจะได้รู้ว่าพระแท้ๆเป็นยังไงครับทุกคนลองผิดลองถูกมาทุกคนนะครับแต่ก่อนใช้กล้องธรรมดาก็มองเห็นแค่ธรรมดาก็บางทีเห็นเขียวๆก็นึกว่าอะไรนะครับมันกล้องมันเล็กนะครับตอนนี้เห็นหมดทุกอย่างนะครับเราก็ต้องเรียนรู้ต่อยอดตลอดครับนี่ครับเม็ดทองนะครับนี่เขียวๆพวกนี้คราบดินเจ็ดวงนี่เจ็ดป่านั่นนะครับอย่างไม่เขียวๆนี่คือคราบลาคราบตะไคร่นะครับคราบปลาตะไคร่คราบดินเจ็ดวงดินเจ็ดป่าต้องดูนะครับ ต้องดูนะครับ พอนี่คือเป็นองค์ครูนะครับเราจะได้รู้ครับถ้าองค์ครูนี่เราจะเห็นหมดเลยครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับองค์ครูนะครับนี่ครับเห็นไหมครับดูครับคราบดินเจ็ดวงดินเจ็ดป่านะครับ ไม่ต้องเรียกไม่ต้องเรียกรู้แล้วครับ สวยมากครับดูครับสวยจริงๆครับ ดูครับธรรมชาตินะครับมีลักดำเลยนะครับคราบดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่านะครับสวยครับตอนนี้เราดูองค์เนื้อพระนะครับ เนื้อพระจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับ นี่ครับดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าเม็ดเขียวเม็ดสีฟ้ามีนั่นนะครับเพราะพระ นี่ครับดูครับ แร่เหล็กไหลตรงข้อแขนมั้งครับนี่ครับตรงข้อศอกเลยครับนี่ครับ นี่แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับนี่ครับนี่ครับสวยนะครับ ครับ สวยทั้งนั้นเลยครับสวยมาก นะครับแล้วดูด้านหลังนะครับ ดูด้านหน้าสวยมากแล้วครับดูด้านหลังนะครับ นี่ครับเห็นชัดๆเลยครับ นี่สวยมากครับเราจะเห็นชัดๆเลยครับ นี่ครับน้ำมันดังอิ้วครับน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับ บนสารมีกล้วยหอมกล้วยน้ำนะครับกล้วยหอมจันทร์นะครับดูครับ เนี่ยธรรมชาติอย่างนี้เลยครับนี่คือธรรมชาติ นี่ครับ นี่คือพระสมเด็จวัดระฆังครับต้องดูเป็นอย่างนี้นะครับเนื้อต้องเฉดเดียวหมดเลยครับเราต้องมีมวลสารชัดเจนอย่างนี้ครับมวลสารต้องเจอคราบเป็นไซส์ทับถมนะครับดูเลยครับดูครับมีทั้งเหล็กไหลมีคราบน้ำคราบดินศักดิ์สิทธิ์ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่ามีความสูงความต่ำนะครับดูครับเหมือนธรรมชาติทั้งอย่างครับมีหลุมมีบ่อนะครับดูครับ นี่ครับดูครับอยู่นะครับอยู่ในคราบดินคราบดินศักดิ์สิทธิ์ ดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าครับดินเจ็ดท่านะครับดู ในที่ขาวๆเมื่อกี้หาช่องขาวๆครับเจอแล้วครับนี่ครับนี่เขาเทาะกระเทาะออกไปไหมครับขาวๆครับเราดูตัวตาปลาขาวขาวๆพอเราส่องดูในเนื้อครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับในเนื้อลึกๆที่กระเทาะไปครับดูครับข้างในจะมีแคนไซต์ทับอยู่ด้านในครับเห็นไหมครับในเนื้อในเม็ดหินเม็ดกรวดข้างในก็จะมีแคนไซต์นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับนี่ข้างนอกครับนี่คือข้างนอกนะครับนี่ครับก็เทาะหลุดออกไปนะครับจะมีมวลสารมีเม็ดเล็กๆข้างในครับเต็มไปหมดนะครับเห็นไหมครับเป็นแดงๆทะลุทะลวงเข้าไปนะครับคือแคนไซต์ทับถมอยู่นะครับ เห็นไหมครับมีแร่เหล็กไหลผงไผ่ดำอยู่ด้านหน้าเลยครับ นี่จะได้เข้าใจนะครับ ดูพระบางทีเราเห็นขาวๆกระเทาะขาวๆแต่เราไม่มีกล้องส่องเราก็รู้ว่าเอ้ยสีขาวๆนี่พระใหม่นะครับเราต้องดูนะครับนี่ครับ เราจะเห็นหมดเลยครับเป็นมิติเลยครับเห็นไหมครับนี่คือของแท้ต้องเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับเนี่ยพุทธคุณแรงมากครับ บางทีจับในมือที่เจ็บนิ้วนะครับจับเจ็บนิ้วครับเหมือนอะไรช็อตเลยนะครับ ไม่ใช่ไฟช็อตนะครับ เพราะว่าท่านแสดงพุทธคุณนะครับ ครับ เราจับพุทธคุณท่านได้นะครับจับพลังได้นะครับ นี่ครับผมพุทธคุณทั้ง5นะครับ ดูครับคราบดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่านะครับคราบลาคราบตะไคร่นะครับ ขึ้นมากันเห็นชัดๆอย่างนี้นะครับ สวยครับ สวยมากครับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ จบเพียงแค่นี้นะครับเพราะว่า โอ้ยช็อกเหลือง นะครับสวยมากครับ จบตรงนี้ครับจบตรงนี้ โอเคครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ